สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง ชาวไทยที่เคารพรักของยายสิ ยายสิมาอีกรอบหนึ่งนะคะ ยายสิจะล็อกเลขให้ดูอีก ตอนนี้อยู่ในหัวสมองของยายสิแล้วค่ะ เลขล็อกของท่านคูณโชค ยายสิตั้งเลยนะคะ งวดที่แล้วออก 262 กับ 78 นะคะ อันนี้ บน บวก ล่างไปเลยค่ะ เริ่มเลยนะคะ อันนี้บนก่อนนะคะ บน 7 8 9 0 1 2 3 4 นี่ค่ะ ได้มาแล้ว 80 84 โอ้ มีเลขของแม่ย่าด้วยนะเนี่ย 82 สลับตับปิ้นเอานะคะ เลขล่างก็จัดเลยค่ะ 9 0 1 2 3 4 5 6 นี่เลยค่ะ 02 06 04 อย่างนี้เลยนะคะ สลับตับปิ้นเอานะคะ อันนี้บนค่ะ อยู่ข้างบนนะคะ แล้วก็มาข้างล่างเลยค่ะ ยายสิจัดให้แล้วนะคะ งวดนี้น่าจะเข้าค่ะ งวดนี้น่าจะมา เพราะว่าคูณโชคท่านบอกว่า มันไม่ทิ้งห่างไปไกลหรอก เดี๋ยวมันก็เข้ามาอีก ใช้ได้ตลอดเลยค่ะ อันนี้ เลขล็อกได้ตลอด นอกเรื่องนิดนึงนะคะ ท่านคูณโชคอะ เขาไม่ได้เรียนสูงนะคะ แต่มันสมองของท่านนี่นะ ของท่านคูณโชคเนี่ย โอ้โห สุดยอดเลยค่ะ เหมือนจบปริญญาตรีเลยนะคะ เหมือนจบปริญญาเลยอะค่ะ ยายสิก็ไม่พูดมากแล้ว ที่นี่มันก็จะดึกแล้วค่ะ ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวไทย ที่เคารพรักของยายสิร่ำรวยร่ำรวยไปด้วยกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะทุกท่านที่ติดตามยายสินะคะ ขอจบคลิปแค่นี้ค่ะ ติดตามกันไปยาวๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ